มาสวัสดีครับ วันนี้ตาอ้วนชวนหิว มาร้าน
นะคะ
ร้านเด็ดร้านดังที่ปราจีนนะครับผม บอกเลยว่าโคตรเด็ดร้านเนี่ย ใครมานี่
ใครไม่รู้จักนี่แบบว่า
ใครไม่รู้จักนี่
เชยมาก
บอกเลยว่าเชยมาก
เชยมาก
บอกบอกตำแหน่งก่อนเลย เดี๋ยวหาว่าตรงไหน ตรงข้ามเยื้องๆกับแอมเวย์นะนี่
นี่ แมคโครแมคโคร
อ่าฮะนั่นแหละ เลยแมคโครมา เนี่ย ถนนปราจีนอะไรนะ
ราคา
ปราจีนตะคามซอยสิบห้าเนี่ยมาเลย คนมากันเต็มเลยครับ นี่ครับ ดูพี่พี่โจ้นะ จ้านี่สวัสดีครับพี่โจ้ นี่นะครับ ใช้โทรศัพท์ถ่ายเลยนะวันนี้
ตัวนี้ผ้าไหม
นี่ อ่ะดูกันครับ ลูกค้ามาเต็มเลย นี่ครับ
ข้าวเหนียวด้วยไหมครับ
เยอะมาก เยอะมาก
เหรอคะ
มีไส้ มีเนื้อ
เท่าไหร่ดีคะ
มีหมูแผ่นนะ นี่ที่ดูคร่าวๆ เดี๋ยวรอให้พี่เขาขาย ให้ลูกค้าก่อนนะ แล้วเดี๋ยว เรามาขอถามรายละเอียดกัน ว่ามี ยี่ห้ออะไรบ้าง อ่าฮะ นี่ครับ แต่ตัวเด็ดเดี๋ยวผมชอบตรงที่เป็นไส้เนี่ยแหละ นี่ครับ นี่เลยสุดๆเลยครับ นิ่มมากบอกเลย
ค่ะยายอะไรจ๊ะ
ทำไมถึงนิ่มพี่
อ่า
นี่นะยายนะ
ไส้นี่เราใช้เวลาหมักนานอยู่
อ่ะ ใช้เวลาหมักนานนะพี่ อ๋อ
ก็
อันนี้คือไส้อะไรพี่
ไส้ไก่ครับ
ไส้ไก่นะ โอ้โห เราล้างทำความสะอาดแล้วก็หมักนานมากใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็
อร่อยอร่อย
วัตถุดิบก็เลือกเฉพาะเฉพาะ
ของดีเลย
ใช่เฉพาะ
อืม
จะมีเจ้าเฉพาะประจำเลย
อ่ะเดี๋ยวผมจะถามนะ มี
ได้แล้ว
อันนี้มีอะไรบ้างที่ย่างอ่ะพี่
ขอบคุณนะคะ
อ่าอันนี้เป็นเป็นหมูนะครับเป็น
ไส้ไก่เหมือนกัน
แล้วก็เป็นเนื้อไก่
หมู เนื้อไก่นะ นี่เนื้อไก่
ปกติจะมีไก่ไม้ใหญ่ด้วยแต่ว่าหมดไปแล้วตอนนี้
อ๋อนี่มีหมูแผ่นนะ
มี ปกติจะมีไก่เป็นไม้ใหญ่ๆ
อ่า สูตรของพี่นี่คือเหมือนมีชุบอะไรสักอย่างชุบกะทิเหรอหรืออะไร
ใช่เป็นกะทิสด
นี่นี่จะบอกยังไง นี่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 อ่าคุณผู้ชม นี่ครับสูตรพี่โจครับ
กะทิสด
เขาก็จะจะเขาเรียกยังไงอะ ย่างไปชุบกะทิไปใช่ไหม
ใช่ครับ
จะชุบตอนไหนอะพี่
อ่าพอ ย่างได้หมาดๆแล้วเนี่ยเราก็จะชุบกะทิ
ดังๆนิดนึงพี่ พอดีไม่ได้ใส่ไมค์
พอย่างพอย่างหมาดๆแล้วเนี่ยเราก็จะชุบกะทิก่อนที่มันจะสุก
อ๋อ ให้มันติด
ใช่
ติดผิวนะโห
กะทิ
สุดเลย มีวิธีไหมพี่ ขอดูเลยจัดจะเลยอะ พูดไปก็น้ำลายเต็มเลยกลัวจะพุ่งเข้าอะ
นี่ใหม่สดทุกวันนะครับ
ใหม่สดใช่ไหมพี่
ใหม่สดทุกวันเพราะสาวเป็นคนหมักช่วยกันในครอบครัว
โอเค นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่ นี่ครับ ดูนะครับ
คนที่ติดตามเพจก็คงจะจำผมได้แหละบางคน
จ้า ค่ะ นี่ครับ ดูนะครับ เพจปลาจีนบอกเลยว่ารู้จักพี่เขาแน่นอน อ่า ส่วนนี้เพจตาอ้วนชวนหิวนะ วันนี้มาแบบยังไงก็ต้องมาซ้ำครับ ถ่ายให้แน่นอนครับร้านนี้ครับ นี่ครับเวลาย่างเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ หมูนี่ยังนุ่มเลยป้า เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหหอมมากเนี่ยเนี่ยเนี่ย
หอมด้วยไม่ใช่นุ่มอย่างเดียวนะ
นี่นะเออนี่นุ่มเลย นี่ครับดูใกล้ๆเลยครับหมูแบบนุ่มกระพือปีกเลยอะ อยู่บนไม้อะ
นี่สั่งไปถึงเมืองนอกเลยนะครับ
เฮ้ยจริงดิ
จริงไหม
แขกทีนึงอ่ะ
จริงไหมเนี่ยพี่
จริงครับไม่ได้พูดเล่น
โอ้โห
สั่งไปสิงคโปร์
สิงคโปร์
สิงคโปร์เลยเหรอโอ้โหเอาเรื่องเดี๋ยว
แล้วมันไม่เสียเหรอคะ
ไม่เขา
เขามีวิธีการแพ็คของเนาะ
เขาแพ็ค
คือเป็นลูกค้าเก่าๆเขาจะมาสั่ง
แพ็คลังโฟมแล้วก็แพ็คน้ำแข็ง
อืม อ๋อแพ็คลังโฟมน้ำแข็งนะพี่
มันเก็บได้หลายวันนะก็
วันหนึ่ง ใช้เยอะมากนะคุณผู้ชมดูนะเนี่ยเนี่ยผมจะดูเนี่ย วันหนึ่งใช้เยอะมากใช้กี่กิโลพี่ รวมๆแล้ว
รวมแล้ว
นี่จุ่มกะทิจุ่มกะทิละจุ่มกะทิละอ่า
ประมาณสามสี่สิบโล
สามสี่สิบโลโอ้โหโคตรเยอะเลย
ไก่
เฉพาะไก่นะไม่รวมหมูนะ
ทั้งหมูทั้งไก่รวมๆกัน
นี่นี่คุณผู้ชมนะเดี๋ยวดูพี่ก็ชุบกะทิแล้วเนี่ย นี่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 อ่า
ส่วนลูกค้าก็ขอกะทิเพิ่ม
โอ้โห มันอาจจะมีควันนิดนึงนะบรรยากาศเรียวๆนะคุณผู้ชมเพราะว่า
เสน่ห์
เสน่ห์ครับเขาย่างเตาถ่านครับหอมๆเลย อ่านี่ครับ ดูนะครับคุณผู้ชม
ได้แล้วเกือบได้แล้วจ้ะเอาเท่าไหร่ดีคะ
โอ้โห ดูนะให้พี่เขารับออเดอร์ลูกค้าก่อนเราก็ขอถ่ายไปเรื่อยๆก่อนนะ นี่ครับอันนี้ไส้
ใช่
เวลามันมันตึงขึ้นมาเนาะโหน่ากินมากเนาะพี่ไส้เนาะ
ไก่นะจ๊ะ
เดือดเดือด
เอาเพิ่มอีกสองเนาะ
อืมมันจะเดือดโอ้โห คุณผู้ชมดูอ่ะ
เรื่องของพี่ก็เอาสี่ไม้นะไส้
ดูจะจะไปเลยครับ นี่อันนี้ได้แล้วลูกค้าก็ยืนเลือกนะครับนี่บรรยากาศเรียวๆกันเลยครับ เห็นอย่างเงี้ยครับมาไม่ขาดสายนะบอกเลยร้านนี้
แต่ถ้ามาพร้อมๆกันต้องคอยหน่อยครับ
ใจเย็นๆเนาะ
ใช้เวลา
อ่า
อร่อยต้องคอย
ใช่ใช่ อ่ะดูนะดูกันไปพี่อย่าลืมไก่นะไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> เดี๋ยวคุยเพลินลืมไก่
ไก่กลับจากฝั่งนู้นนะ
นี่ครับไก่นะครับเนี้ย อือดูนะจะจะเลยอ่ะหลบพี่เขาหน่อย นี่ครับ ไก่ก็ชุบกะทิเหมือนกัน
ใช่ครับ
หมูก็ชุบกะทินะเนี่ยโอ้โห นี่ครับ คุณผู้ชม เอาเรื่อง
มีถามลูกค้ามากินบ่อยไหมถามลูกค้ามากิน
พี่ลูกลูกค้ามากินบ่อยไหมครับพี่ลูกค้าครับ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
สุดอยู่แล้วเนาะโอ้โหนะนะ นะ นี่ครับขนออกมาเรื่อยๆเลยครับ ทยอยออกมาแล้วครับออเดอร์ นี่ครับย่างไม่พอก็เอาเอาออกมาอีก นะบรรยากาศโอ้โห ยิ่งเนาะหน้าหนาวเนาะโอ้โหสุดยอดเลย
พี่เปิดทุกวันไหมคะ
เปิดอาวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ
วันจันทร์
เปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์อืม
หรือเสาร์อาทิตย์
มีหยุดราชการด้วยนะ
เสาร์ที่จะมีของพี่สาวขายอยู่ตรงตลาดอะไรก็เรียก
ตรงไหน
หน้าตลาดประสิทธิ์
วันเสาร์
ตรงท่าไฟฟ้าเก่าอะครับ
ใช่
อ่ะฮะ วันเสาร์นี่คือขายเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกันสูตรเดียวกัน
เจ้าเดียวกัน
ใช่เหมือนกันแต่ขายเช้า
อ๋อ แต่ไปขายที่หน้าตลาดตรงนู้น
ใช่อันนั้นแม่เขาเคยขายประจำเลย
มีตลาดเช้า
อ๋อโอเคอ่ะ
พอเป็นรุ่นที่สองเรามาขายนี้
ค่ะ
อ๋อโอเคอ่ะรู้เรื่องครับผม นี่ครับ
ก่อนแค่เสาร์อาทิตย์
อ่าฮะ
ทุกวันนี้มีทุกวัน
แล้วเริ่มตั้งตั้งแต่กี่โมง
อ่าสี่โมงครึ่งครับ
สี่โมงครึ่งนะลูกค้ามาได้เลยสี่โมงครึ่งนะอ่ะเดี๋ยวจะขอขอบคุณพี่ที่ให้ถ่ายนะแล้วก็ฝากพี่เขาด้วยนะเนี่ยมาอุดหนุนเถอะโหย่างกันมันมาก
มาปาจีนนะต้องกินนะเออ
มาปาจีนอ่ะบอกเลยต้องกินอ่ะบอกเลยครับบอกตาอ้วนชวนหิวบอกเลยว่าต้องกินครับผม นี่ครับ ไก่ย่างหมูย่างไส้ย่างเนื้อไก่ย่างเนาะของแม่เล็กหมักกะทิเนาะโอ้โห
จ้า สูตรกะทิสดเนาะ
นะ สูตรกะทิสด
เจ้าเก่าของป้าจีนเลย
เจ้าเก่าปาจีนนะอ่าพี่ชายเขาบอกโอเค
ผมเป็นพี่เขยเขา
ขอบคุณมากๆอืม
กะทิใช้วันละหลายโลอยู่
ก็ อือหือ
อืมเป็นกะทิสดเลยเนาะ
จ้า
อืมโอเคโอเคอ่ะ เดี๋ยวเราก็ดูบรรยากาศเนาะ
เพราะของเรามันใหม่วันต่อวันไง
สดใหม่วันต่อวันไม่ค้างเนาะดีกว่าลูกค้าสบายใจ
จ้ะ ไม่ค้าง
เนาะโอ้จริงๆอ่ะดูครับ
ทีก็ไม่ค่อยทันลูกค้าลูกค้าเยอะ
ใช่ใช่ผมถ่ายนี่กำลังแบบ
ฝากเบอร์โทรติดต่อไหมเผื่อเขาสั่ง
อ่าได้ได้
เออเออเอาขอให้ลูกค้าฝากร้าน
ออเดอร์แบบ
อ่าอ่าอ่าโอ
หน่อย
มีงานอะไรเงี้ย
เคอ่ะพี่พี่โจฝากฝากร้านยังไงอ่ะบอกเลย
ก็ ร้านเปิดนะครับสี่โมงครึ่งถึงประมาณสองทุ่มนะครับ
สี่โมงครึ่งถึงสองทุ่ม
ครับ เบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งสามหนึ่งห้าครับ
จันทร์
อ่า
โทรสั่ง
ถึงเสาร์ไอ้จันทร์ถึงศุกร์เนาะจ้า
จันทร์ถึงศุกร์ครับโทรสั่งก่อนได้ครับ
อ่า อืมอยู่ตรงไหนตรงไหนตำแหน่งพิกัด
อยู่ เยื้องๆแอมเวย์ครับ
เยื้องเยื้องแอมเวย์หรือถนน
ถนนปราจีนคามครับ
ตรงซอยสิบห้าที่ราคา
ประจีนตะคามซอยสิบห้ามาเหอะเบรก
ระหว่างซอยสิบห้ากับสิบเจ็ดอ่ะ
โอเครู้เรื่อง
ห้ากับสิบเจ็ด
นี่ครับผมชอบตรงที่ว่าพี่เขาย่างเนี่ยโอ้โหดู มาโอเค เดี๋ยวผมขอชิมนะ
ได้เลยครับ
โอเค นี่ของแท้นะครับของแท้นี่ไส้นะครับ
กินหน้าเตาเลยนะ
นี่ อ่าดูคนดูคนดัดฟันกินอ่ะตาอ้วนชวนหิวให้ แฟนชิมครับอ่ะ อ่ะลองดู นี่มาเอาลองดู เคี้ยวให้ได้นะ อร่อยปะ
อืม
รสชาติโอเคไหมอ่ะไหนนะขาดเลยให้ดึงนิดเดียวขาดเลย
อืม
อ่ะดูนะครับ
ไม่เหนียว
ใช่ไม่เหนียว
อืม
อร่อยไหม สุดนะบอกแล้วว่าร้านนี้เด็ด
อืม รสชาติแบบนี่นะ
ร้านนี้เด็ดจริงๆครับร้านนี้เด็ดจริงๆอ่ะ
ค่ะ
นี่ครับโหย่างไม่หยุดจริงๆครับโอเค ขอปิดคลิปเท่านี้ครับอร่อยจริงครับ
อร่อยอร่อย อืม
หมูก็นุ่มนะนุ่มไก่ก็โอ้โหอร่อยอ่ะเอาบอกทุกอย่างเลย โอเคครับ